มีอะไรหรือครับ ผมถามเพราะท่านโพเชจ้องหน้าผม เธอรู้ไหมว่าจิตพระเจ้าภาคภูมิใจกับสิ่งที่สร้างขึ้นมาใหม่ครั้งนี้มากขนาดไหน เขาถาม หมายถึงอะไรหรือครับ ผมถามอีก ความเป็นมนุษย์ของพวกเธอน่ะสิ มากขนาดไหนหรือครับ ผมถาม ประดิษฐกรรมใหม่นี้มีความสมบูรณ์แบบที่สุดถึงที่สุด คือไม่มีอะไรจะสมบูรณ์แบบมากไปกว่านี้อีกแล้ว นอกจากประดิษฐกรรมนี้จะสามารถขยายเผ่าพันธุ์ได้ด้วยตัวเอง สามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระ สิ่งนี้ยังมีความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ได้แบบไม่รู้จบ ประดิษฐกรรมใหม่นี้มีนิ้วมือที่ทรงประสิทธิภาพมากกว่าสัตว์ชนิดไหนๆ มีปากที่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้หลากหลายโทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีสมองที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถคิดวิเคราะห์ได้ สามารถประมวลเรื่องราวที่มีความซับซ้อนได้ หรือพูดง่ายๆว่าจิตพระเจ้าได้ถอดแบบความเป็นผู้สร้างสรรค์ของพระเจ้าให้ออกมาเป็นกายภาพผ่านตัวมนุษย์ เธอโปรดภูมิใจในตัวเองเถิด ว่าเธอคือประดิษฐกรรมที่ยอดเยี่ยมที่สุดของจิตพระเจ้า และที่สำคัญที่สุด เธอคือต้นสายของข้อมูล ที่จิตพระเจ้าต้องการจะมามีประสบการณ์ผ่านเธอ พระเจ้าต้องการจะเก็บรักษาทุกๆประสบการณ์ของเธอทุกคนไว้ในที่ปลอดภัยที่สุด เพื่อไม่ให้มันหายไปไหน กายาคือแหล่งสำรองข้อมูลที่ปลอดภัยที่สุด โดยมีจิตพระเจ้าเป็นแหล่งเก็บใหญ่ที่สุด หรือพูดอีกแบบ คือหากต้องการเข้าถึงความรู้แหล่งใหญ่ให้เข้าไปที่พระเจ้า เพราะพระเจ้าสามารถเชื่อมต่อ หรือเป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งสำรองข้อมูลในรูปของกายาได้ทั่วทั้งเอกภพ เขาอธิบายเสริม ผมชักอยากรู้แล้วสิว่ากายภาพที่แท้จริงของกายานั้นเป็นอย่างไร ผมแสดงความอยากรู้ เนื่องจากตำแหน่งที่ตั้งกายา คือตรงจุดกึ่งกลางด้านในสุดของแกนโลกพอดี อย่างที่ฉันบอกเธอไปในช่วงต้นว่า แกนกลางของกายานี้จะเป็นแสงสว่างสีขาว ถัดจากจุดที่เป็นแสงสว่างนี้ออกมา จะมีลักษณะเป็นโพรงถ้ำ มีผนังกว้างโล่ง วัตถุที่เป็นองค์ประกอบในโพรงนี้ เป็นวัตถุธาตุสีขาวใสบริสุทธิ์ และมีค่าความแข็งมากที่สุด หรือที่เธอเรียกกันว่าเพชร เป็นผนังทรงกลมล้อมรอบจุดที่เป็นแสงสว่างนี้อีกที เมื่อเข้าไปในนั้น จะเห็นเป็นแท่งผลึกคริสตัลที่มีเหลี่ยมมุมเป็นแท่งเล็กบ้างใหญ่บ้าง หันหัวเข้าสู่จุดศูนย์กลาง เหมือนกับที่เธอผ่าครึ่งก้อนหินที่เป็นธาตุอัญมณีบางชนิดออกมา เธอก็จะเห็นโพรงและมีแท่งคริสตัลที่มีเหลี่ยมมุมอยู่ภายใน จะต่างกันตรงแค่โพรงนี้จะมีขนาดกว้างใหญ่กว่ามาก และส่วนด้านนอกสุดของกายานี้จะมีสันฐานเป็นทรงกลมที่สมบูรณ์แบบ คือจะไม่มีส่วนไหนบิดเบี้ยวเลยแม้แต่น้อย ผิวนอกสุดนี้จะมีความเรียบลื่น มันวาว มีสีดำสนิทและแข็งมากที่สุด แข็งจนไม่มีสิ่งใดสามารถเจาะทะลุเข้าไปในโพรงนั้นได้ สิ่งนี้จึงเป็นวัตถุที่ทำหน้าที่ห่อหุ้มผลึกคริสตัลสีขาวใสที่มีความแข็งที่สุดนี้ไว้ นี่คือรูปธรรมของกายาเฉพาะในส่วนที่มีหน้าที่สำรองข้อมูล เขาอธิบาย เราสามารถเข้าไปในนั้นได้ไหมครับ ผมถาม ไม่มีรูปธรรมทางกายภาพใดสามารถล่วงล้ำเข้าไปในสถานที่แห่งนั้นได้ เนื่องจากมีมวลออกซิเจนบริสุทธิ์ห่อหุ้มกายานั้นไว้ ถึงแม้ว่าโดยสภาพของมันจะไม่มีความร้อนเหมือนกับมวลหินหนืดที่ห่อหุ้มธาตุออกซิเจนบริสุทธิ์ไว้อีกที แต่มันก็มีค่าพลังงานที่เข้มข้นบริสุทธิ์เกินกว่าที่จะมีวัตถุแปลกปลอมใดๆเข้าไปปะปนกับตัวมัน ไม่เช่นนั้น มันจะสูญเสียความบริสุทธิ์ทันที แต่ถึงแม้จะผ่านไปได้ ก็ยังต้องเจอกับเกราะป้องกันที่มีความแข็งแกร่งสีดำสนิทอีกชั้นหนึ่ง ดังนั้นจึงไม่มีใครสามารถเข้าไปได้อย่างเด็ดขาด เขาตอบ อ้าว แล้วท่านรู้ได้อย่างไรล่ะว่า ลักษณะของกายานั้นเป็นอย่างไรครับ ผมถาม วิธีเดียวที่จะสามารถเข้าไปข้างในนั้นได้คือทางจิต เขาตอบ แล้วอย่างผมจะสามารถเข้าไปได้ไหมครับ ผมถามด้วยความกระหายใคร่รู้ ถ้าลำพังทักษะของตัวเธอตอนนี้ยังไม่มากพอที่จะเข้าไปได้ เพราะการท่องเที่ยวด้วยจิตวิญญาณนั้นค่อนข้างมีความเสี่ยง โดยเฉพาะการเข้าไปในเขตหวงห้าม หรือถ้าเกิดบังเอิญอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ทำให้เธอสามารถเข้าไปได้ หากเธอไม่มีพี่เลี้ยงคอยดูแล เธออาจจะกลายเป็นคนสติฟั่นเฟือนไปโดยไม่รู้ตัว เพราะในนั้นจะอัดแน่นไปด้วยข้อมูลทั้งเก่าแก่ที่สุด และข้อมูลใหม่ล่าสุด ทันทีที่จิตเข้าไปสัมผัสกับพลังงานในนั้น จิตซึ่งมีสถานะเป็นพลังงานเช่นกัน มันจะดึงดูดข้อมูลเหล่านั้นเข้ามาอย่างรุนแรง ทำให้เกิดสภาวะเกินการรับรู้ คล้ายกับการทำงานของคอมพิวเตอร์ ที่มีหน่วยความจำอยู่แบบจำกัด แต่เธอเอาไปใช้งานกับโปรแกรมที่ต้องการการประมวลผลข้อมูลที่มากมายมหาศาล คอมพิวเตอร์ของเธอก็จะเกิดอาการชะงักงันทันที ซึ่งกรณีที่ฉันกำลังพูดถึงอยู่นี้คือ ข้อมูลของคนทั้งโลกที่สั่งสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งมันเป็นข้อมูลที่มหาศาล เกินกว่าระบบประมวลผลในสมองของมนุษย์จะรับไหว ดังนั้นเธอจึงจำเป็นต้องมีทักษะบางอย่าง หรือได้รับการนำพาเข้าไป ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่การเดินทางด้วยจิตก็ตาม เขาอธิบาย ท่านช่วยพาผมไปหน่อยได้ไหมครับ ผมขอร้อง ถ้าเป็นความประสงค์ของเธอ ฉันยินดี เขาตอบ ขอบคุณมากครับ ผมรู้สึกตื่นเต้นจังเลย ผมรีบกล่าวขอบคุณท่านโพเช เพราะน่าจะเป็นโอกาสเดียวที่จะสามารถเข้าไปยังสถานที่แห่งนั้นได้ เอาละที่จริง ฉันสามารถพาเธอไปถึงที่นั่นแบบทันทีทันใดได้เลย แต่ฉันกำลังคิดว่าจะพาเธอไปในแบบ ให้เธอเห็นสภาพที่แท้จริงทั้งหมดดีกว่า เขาเสนอวิธีการ เห็นสภาพทั้งหมดอย่างไรหรือครับ ผมถาม ก็เป็นแบบที่ฉันพาเธอมาที่นี่ไง แต่มันจะดูน่าหวาดเสียวและน่ากลัวสักหน่อยนะ เขาตอบ ได้ครับ แต่ก่อนอื่นฉันต้องบอกวิธีการบางอย่างกับเธอ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดอันตรายกับร่างกายของเธอ บอกมาได้เลยครับ ผมทำท่าเตรียมพร้อม ถึงแม้ว่าเราจะเดินทางกันด้วยจิต เธอก็ยังรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือของจริง เธอจะสัมผัสกับมันได้ประดุจว่ามันตั้งอยู่ตรงนั้นจริงๆ ทั้งอากาศ น้ำ ต้นไม้ และสิ่งอื่นๆ แต่เมื่อเธอรู้อย่างแน่ชัดว่าทุกอย่างคือของจริง ผนวกกับขณะนี้ เธอยังมีร่างกายที่เป็นกายภาพ ซึ่งกำลังอยู่บนโลก ดังนั้นหากเธอรู้สึกอะไรขณะอยู่ที่นี่ ร่างกายของเธอที่อยู่ทางโน้น ก็จะเกิดสภาวะนั้นตามไปด้วย เขาอธิบาย ไม่ต้องห่วงครับ ที่ผ่านมาผมสบายมาก ผมตอบ มันจะไม่ใช่อย่างที่เธอเข้าใจนะสิ ที่ผ่านมาทุกๆที่ ที่เธอไปจะมีสภาวะทั้งอากาศและอุณหภูมิที่เกือบจะเป็นปกติ เป็นที่ที่อุดมไปด้วยชีวิต แต่ที่ที่ฉันกำลังจะพาเธอไปนับจากนี้ มันจะเป็นสถานที่ที่สิ่งมีชีวิตไม่สามารถดำรงอยู่ได้ มันมีสภาวะสุดขั้วมากที่สุด ซึ่งถ้าเธอไม่มีความสามารถในการเตือนตัวเองว่าขณะนี้เธอเหลือแต่จิตล้วนๆแล้ว ร่างกายของเธออาจจะได้รับอันตราย ซึ่งกระบวนการนี้เธอจะต้องมีทักษะทางจิตที่แน่วแน่และระลึกให้ได้อย่างต่อเนื่อง หรือที่เธอเรียกกระบวนการนี้ว่าการมีสติและสมาธิ ซึ่งเธอจะได้รู้เสียทีว่าสมาธิกับสตินั้นมีประโยชน์อย่างไร เขาอธิบาย มันเกี่ยวอะไรกับสมาธิและสติครับ ผมไม่เข้าใจ ผมถาม ขณะนี้ฉันกำลังจะพาเธอลงไปยังแกนโลก แต่ก่อนที่จะถึงแกนที่ลึกที่สุด เธอจะต้องผ่านธารหินหนืดที่ร้อนระอุ และนี่คือความจริง ซึ่งความร้อนระดับนั้น มันร้อนมากจนสามารถหลอมละลายทุกๆวัตถุธาตุที่อยู่บนโลก และเมื่อเธอลงไปอยู่ในธารหินหนืดที่หลอมละลายเหล่านั้น จิตของเธอก็จะสัมผัสกับความร้อนถึงขีดสุด ร้อนเกินกว่าที่วัตถุธาตุใดๆจะดำรงสถานภาพเดิมไว้ได้ หากเธอไม่มีทักษะด้านสติและสมาธิ วินาทีนั้นร่างกายที่อยู่ทางโน้นก็จะเกิดความร้อนแบบนั้นตามไปด้วย ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นคือร่างกายจริงๆของเธอก็จะถูกเผาไหม้เป็นเถ้าถ่านไปในทันที เพราะจิตกับกายเธอเชื่อมโยงกันโดยตรง ในอดีตบนโลกของเธอเคยมีคนเดินทางด้วยจิตแล้ว เผลอเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่ร้อนจัด และถูกเผาเป็นเถ้าถ่านแบบนี้มาแล้ว เขาตอบ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ฟังดูเหลือเชื่อมากๆเลยนะครับ ผมตั้งข้อสังเกต เหลือเชื่อหรือไม่ฉันไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ นี่คือการทำงานที่เชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่นระหว่างจิตกับร่างกายของเธอ ขณะที่เธอยังมีชีวิตอยู่ หากเธอตายไปแล้ว กระบวนการลักษณะนี้ก็ยังคงทำงานอยู่ ถ้าเธอตายแต่จิตเธอยังไม่มีทักษะด้านสติและสมาธิ คือยังไม่สามารถเตือนตัวเอง ยังไม่สามารถรักษาความรู้สึกตัวว่าขณะนี้เธอเหลือแต่จิตแล้ว เธอยังคิดว่านี่คือ เธอยังคิดว่านี่คือชีวิตจริง เธอก็จะตกอยู่ในสภาวะความสับสนหรือหลง ซึ่งความหลงนี้เองคือความไม่เป็นอิสระ หากจิตสุดท้ายอยู่ที่ไหน จิตเธอก็จะวนเวียนอยู่ที่นั่น หรืออยู่กับเหตุการณ์นั้นๆ หากเธอตายที่บ้าน จิตก็จะอยู่ที่บ้าน หากเธอตายที่ถนน จิตเธอก็จะอยู่ที่ถนน จนกว่าจะมีใครสักคนพาเธอออกไปจากสถานที่และสถานการณ์เหล่านั้น ซึ่งหน้าที่ในการพาเธอออกไปจากที่นั่น จะมีรูปธรรมที่รับผิดชอบเรื่องนี้ โดยนำพาให้ดวงจิตนั้นๆ ไปพักในที่ที่เหมาะสม เพื่อรอเวลาการได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง ทั้งนี้ จิตส่วนมากที่ยังไม่รู้ตัวหรือไม่สามารถมีความเป็นอิสระ ก็จะจมอยู่กับเรื่องราว ที่ตัวเองเคยสร้างขึ้น ผ่านความทรงจำที่เก็บไว้ในดวงจิตของตนเอง และในพื้นที่ สำรองข้อมูลของกายา หากเธอเคยทำเรื่องดีๆ จิตของเธอ ก็จะได้อยู่กับเรื่องราวดีๆ แต่หากเคยทำเรื่องไม่ดี จิตของเธอ ก็จะจมอยู่กับเรื่องราวที่ไม่ดีเหล่านั้น เขาอธิบายเพิ่มเติม ฟังดูน่ากลัวจังเลยครับ ผมพูด ใช่ ที่จริงนี่คือเรื่องที่น่ากลัวที่สุด ขณะนี้คนทั้งโลกของเธอกำลังตกอยู่ในสภาวะแห่งการไม่รู้สึกตัว และไม่สามารถเตือนตัวเองได้ว่าสิ่งต่างๆที่กำลังเผชิญอยู่นั้น ล้วนเป็นเรื่องสมมุติ ที่จิตสำนึกของเธอ กำหนดขึ้นมาทั้งสิ้น ทำให้เขาเหล่านั้น ติดอยู่ในพันธนาการทางกายภาพ จนทำให้จิตวิญญาณไม่สามารถเป็นอิสระได้ และการที่เธอ จะเป็นอิสระได้ เธอต้องรู้ว่า เรื่องราวต่างๆนั้น มันไม่ได้มีอยู่จริงสำหรับจิตวิญญาณ และรู้ว่า ไม่มีอะไร จะมีอิทธิพลต่อจิตวิญญาณของเธอได้ หรือ ดีที่สุดคือ การเป็นอิสระจากเงื่อนไขใดๆอย่างสิ้นเชิง เพียงแค่เธอรู้สึกตัวว่าเธอคือจิตวิญญาณ เหมือนที่เธอกำลังจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ต่อไปนี้ มันคือแบบฝึกหัด ที่เธอจะต้องเตือนตัวเองตลอดเวลาว่า ขณะนี้เธอกำลังเดินทางมาด้วยจิต ทุกสิ่งทุกอย่าง โดยเฉพาะความร้อนที่เกิดขึ้นกับเธอนั้น ถึงแม้จะเป็นของจริง แต่มันไม่สามารถทำอะไรเธอได้ เมื่อไหร่ ที่เธอเผลอคิดว่ามันคือความร้อนจริงตามที่เธอเคยมีประสบการณ์ ตอนที่เป็นรูปธรรม ร่างกายจริงๆของเธอ ก็จะถูกเผาตามไปด้วยทันที แต่ถ้าเธอมีสมาธิ และสติตั้งมั่น นอกจากเธอ จะไม่ได้รับอันตรายจากความร้อนเหล่านั้นแล้ว เธอยังสามารถกำหนด ให้ความร้อนที่เธอกำลังสัมผัสอยู่นั้น เป็นเช่นไรก็ได้ จะให้เป็นอุณหภูมิปกติ สบายๆ หรือจะให้หนาวเย็นจนกลายเป็นน้ำแข็งเลยก็ย่อมทำได้ อันนี้คือทักษะความเป็นอิสระทางจิตที่เธอจะต้องรู้ เขาอธิบาย โห ผมจะเสี่ยงดีไหมนี่ ผมตอบ ไม่เป็นไร ฉันจะคอยช่วยเหลือเธอเองในช่วงต้น แต่หลังจากนั้น ฉันจะค่อยๆปล่อยให้เธอทดลองทำด้วยตนเอง ตกลงไหม เขาพูดเพื่อให้เกิดความอุ่นใจ ดีครับ ผมตอบรับ งั้นไปกันเลย เธอจับมือฉันไว้นะ เขาพูด พอพูดจบ ท่านโพเชก็หงายมือขวาขึ้น แล้วยื่นให้ผมจับช้าๆ ทันทีที่ผมจับมือเขา ก็ปรากฏว่าเราทั้งคู่กำลังลอยอยู่ในน้ำที่มืดมิด ที่นี่คือที่ไหนครับ ผมถาม ที่นี่คือก้นมหาสมุทรในส่วนที่ลึกที่สุด จากนี้ไปฉันจะค่อยๆพาเธอไปช้าๆ ตามความเป็นจริงนะ ครับ ผมตอบ เราสองคนค่อยๆดำดิ่งลง ดำดิ่งลง จนเห็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ด้านล่าง ลักษณะของมันเป็นฟองสีขาวพวยพุ่งขึ้นมา ผมรู้สึกได้จากการที่มันกระทบกับฝ่าเท้า จากนั้นก็เห็นเป็นรอยแยกสีแดงขนาดใหญ่ กว้างหลายร้อยเมตรทอดยาวไปสุดสายตา มันเป็นรอยแยกที่เกิดจากการปริแตกและม้วนตัวไปมาของหินลาวา ผมรู้สึกถึงความน่าสะพรึงกลัวที่ผุดขึ้น หลังจากที่กระทบกับความร้อน และรอยแยกสีแดงบนฉากสีดำ มันทำให้ผมคิดว่าผมกำลังลอยตัวอยู่เหนือนรกอันร้อนระอุ ที่เห็นนี้เป็นแค่จุดเล็กๆของรอยแยกนะ เราจะลงไปยังแกนโลกจากจุดนี้ เขาพูด ถึงตอนนี้ในใจผมรู้สึกกลัวขึ้นมาทันที ถึงแม้ว่าท่านโพเชได้บอกไว้แล้วว่า ขณะนี้เรากำลังเดินทางด้วยจิต แต่ความรู้สึกที่สัมผัสอยู่นั้น มันกลับเหมือนจริงมากๆ เหมือนจนทำให้ผมเกิดความลังเลขึ้นมาว่า หรือจะเปลี่ยนใจไม่ไปดีกว่า เนื่องจากเธอยังไม่มีทักษะมากพอ นับจากนี้ฉันจะสร้างเกราะป้องกันไว้รอบๆตัวของเราทั้งสองคนให้นะ เธอจะได้ไม่รู้สึกถึงความร้อนที่อยู่รอบตัว ท่านโพเชบอกกรรมวิธี ดีครับดีครับ ผมรีบตอบรับข้อเสนอทันที จากนั้นท่านโพเช จึงใช้มือข้างซ้ายวาดจากด้านซ้ายของตัวผมขึ้นมาที่เหนือศีรษะ และอ้อมลงไปด้านขวา จนเกือบจะหลดปลายเท้าด้านล่าง ทันใดนั้น ผมก็เห็นเหมือนมีฟิล์มบางๆห่อหุ้มเราทั้งสองไว้ ความรู้สึกที่ปรากฏขึ้นทันที หลังจากที่มีฟิล์มนี้หุ้มตัวอยู่ คือไม่มีความรู้สึกร้อนเลย โอ้ยค่อยยังชั่วหน่อย ผมพูดจากความรู้สึกที่ปลอดภัยขึ้น ไปกันได้แล้ว จากนี้แม้ว่าอุณหภูมิจะร้อนแค่ไหน มันก็ไม่มีผลอะไรกับเรา พอพูดจบ เราทั้งคู่ก็ค่อยๆเคลื่อนตัวต่ำลง ผมเพ่งมองทุกวินาทีแบบไม่กระพริบตา เรากำลังจะจมลงสู่ธารลาวาที่ร้อนระอุทีละน้อยทีละน้อย ยิ่งใกล้เข้าไป ยิ่งรู้สึกถึงความน่าสะพรึงกลัวที่เกิดจากปฏิกิริยาของมัน เศษลาวาสีแดงฉานแตกกระจายแบบไร้ทิศทาง เหมือนสะเก็ดระเบิดที่กระเด็นข้ามหัวไปมา มันทำให้ผมจินตนาการว่าหากไม่ได้เดินทางด้วยจิต เราคงจะเหมือนเศษปุยนุ่นที่บางเบาปลิวไปตกในกองไฟ มันคงมลายหายวับไปในพริบตา เราค่อยๆจมลงไปในสายธารลาวา ที่มีลักษณะคล้ายกับการมุดลงไปตามรอยแยกของโพรงถ้ำที่มีธารน้ำใต้ดิน แต่แค่เปลี่ยนจากน้ำใสๆมาเป็นหินที่หลอมละลาย จากนั้นเราก็โผล่ออกมาที่จุดจุดหนึ่ง จากที่ความรู้สึกกลัวอยู่ปริมาณหนึ่ง แต่ตอนนี้มันทวีขึ้นเป็นร้อยเท่า เพราะสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่ตรงหน้ามันคือกำแพงธารลาวาที่สูงตระหง่าน มันเป็นกำแพงที่เชี่ยวกรากขนาดมหึมา มันไหลไปทิศทางเดียวกันจากซ้ายไปขวาอย่างรุนแรง เราถึงไหนแล้วครับ ผมถามหลังจากที่เราเดินทางมาถึงจุดที่ว่านี้ ตรงที่เราสองคนยืนอยู่นี้ คือรอยต่อระหว่างแผ่นเปลือกโลกกับกระแสลาวาที่หลอมละลาย ที่นี่คือจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของมวลวัตถุที่อยู่บนโลกทั้งหมด เขาอธิบาย จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดอย่างไรครับ ผมถาม ก็ไม่ว่าวัตถุธาตุที่อยู่บนเปลือกโลกนั้นจะเป็นอะไร ถูกสร้างเป็นวัตถุประเภทไหน เป็นของแข็ง ของเหลว หรือก๊าซ เมื่อมันผ่านกาลเวลาไปเป็นแสน เป็นล้านปี แล้วย้อนกลับมาสู่เตาหลอมแห่งนี้ มันก็จะกลับคืนสู่มวลธาตุเริ่มต้น ที่หลอมละลายก้อนนี้ ที่นี่คือที่ที่เราไม่อาจระบุธาตุได้ว่ามันคือธาตุอะไรบนตารางธาตุของเธอ เพราะทุกๆธาตุถูกหลอมรวมกันหมด เขาตอบ แล้วทำไมมันถึงเหมือนเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมากเลยล่ะครับ ผมถามจากปรากฏการณ์ที่เห็น นี่คือกลไกที่ทำให้โลกของเธอหมุนไงล่ะ นี่คือกระแสของวัตถุที่กำลังหมุนวนด้วยความเร็วสูง แรงเหวี่ยงของมันจะทำให้เกิดการเหนี่ยวนำให้โลกเกิดการหมุนรอบตัวเอง และเกิดการเคลื่อนที่ พร้อมกับทำให้เกิดสนามแม่เหล็กที่ห่อหุ้มโลกเอาไว้ และเป็นสนามแม่เหล็กที่เชื่อมโยงเป็นระบบสุริยะจักรวาล เชื่อมโยงเป็นระบบกาแล็กซี่ทางช้างเผือก และสุดท้ายก็เชื่อมโยงเป็นระบบเอกภพ เขาตอบ